ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามันมีหลายส่วน ที่มาเกี่ยวข้องกัน เป้าหมายคือ อุปาทิเสสนิพพาน อนุปาทิเสสนิพพาน เมื่อดับ หมดลมหายใจ ดับธาตุขันธ์อันนี้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี้สลายไป ก็เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานนั่น ความแตกต่างกัน ระหว่างการปฏิบัติ กับผู้ปฏิบัติ มันมีความแตกต่างกัน เป้าหมาย เราเอาที่ไหนเป็นเป้าเป็นหมาย เราเอาที่ไหนเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการปฏิบัติ ฉะนั้นถ้าหากเราไม่มีเขี้ยวไม่มีเขาไม่มีเล็บไม่มีงานี่ไม่มีปัญหาเลย ตั้งใจปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ตามธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าไม่เป็นอะไร ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเป็นสัจธรรมนั่น ในเมื่อเป็นสัจธรรมใครก็ตามเมื่อเปิดตาตัวเราขึ้นมาแล้วเราจะมองเห็นได้หมด เปิดใจของเราออกมาดู นี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่เส้นทางจะดับทุกข์เราก็รู้อยู่แก่ใจของเรา นั่งนานๆมันก็เป็นทุกข์แล้วเดินนานๆก็เป็นทุกข์ นอนนานๆก็เป็นทุกข์กินมากๆก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่ามันไม่ทุกข์นะกินมากๆกินมากๆมันก็ท้องอืดเป็นทุกข์ตายก็ยังมีเลย อย่าง โคสกะเศรษฐี เดินทางข้ามทะเลทรายมา ถึงบ้านนายโคบาล พอมาถึงบ้านนายโคบาลแล้วก็ นี่ดูกิจ ก่อนจะจุติ ก่อนจะกิจจะดับก่อนร่างกายมันจะดับธาตุแตกธาตุดับ พอเดินทางมาถึงบ้านนายโคบาลเย็นพอดี นายโคบาลก็เอาโคเข้าคอกเข้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำกับข้าวกับปลา พอทำกับข้าวกับปลาเสร็จ เขาก็ยกข้าวไปให้หมาเขาก่อน แล้วก็คุยกันสองคนผัวเมียว่า เรา ไม่มีค่าเท่ากับหมาเขาเนาะ นั่นจิตมันประวัติไปถึงหมา วันนี้เขาก็ยกข้าวมาให้ทาน บัดนี้ เดินทางมาเหนื่อยๆแล้วก็ด้วยความโลภในอาหาร ก็กินเข้าไปแล้ว พอกินเข้าไปแล้วคืนนั้นก็จุติคือธาตุแตกธาตุดับตายคืนนั้น ไม่รู้จะทำยังไงเพราะธาตุมันไม่ย่อย มันเบ่งมันเป็นแก๊สแน่นขึ้นแน่นขึ้นก็ ตายท่าน ตายแล้วจิตก่อนตายมันไปไหนนะมันประวัติไปถึงหมา ก็เลยไปเข้าท้องหมาเขานั่น ไปอยู่เป็นหมา ตาย คืนนั้น แล้วก็ไปเข้าท้องหมา นั่นจิตก่อนตาย ก่อนนั้น ว่าหมามันมีค่ากว่าเรา ไปคิดไปแค่ว่าหมามันมีค่ากว่าเราแค่นั้นนะ เพราะเขาส่งอาหารมาให้หมาก่อนแล้วก็ถึงส่งอาหารมาให้เรา เรานี่มันก็ต่ำต้อยไปเพราะเราเดินทางมาใหม่ ใครเขาไม่รู้จักเขาก็จะไปสนใจอะไรเพราะหมาเขาจะต้องให้มันกินนั่น เพราะเขาเลี้ยงหมาไว้สำหรับที่จะเป็นเพื่อนเขา ในการเดินทางในการเลี้ยงโคเลี้ยงอะไรเขาเรียกว่านายโคบาลนั่น สุดท้ายมาพอตายคืนนั้นก็ไปเข้าท้องหมาเลย เป็นโคสกะหมาโคสกะ ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้นเราจะต้อง ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง ให้ท่องแท้ ทำมาก มีผลมาก ทำน้อยมีผลมากเพราะอะไร ถ้าความตั้งใจของเราโดย รวบรวมพละกำลังของเราเข้ามาจริงๆแล้วนะ การที่เราจะทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นไป ใช้เวลาแค่10 วินาที คือซั่ว อึดใจหนึ่งหรือซั่ว ขณะจิตหนึ่ง ขณะจิตหนึ่งนี่ท่านบอกไว้ว่ากำมือเข้ามาเหยียดนิ้วชี้ออก กำออกเหยียด กำเข้าเหยียดออก กำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออก10 ครั้ง นั่นเรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง มันนานเท่าไหร่ชั่วขณะจิตหนึ่งคือประมาณ10 วินาที นี่ ใน10 วินาทีนี้ถ้าหากเรารวบรวมพละกำลังของเราเข้ามา จิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค เราสามารถทำลายอาสวะกิเลสได้ทั้งหมด ในสังโยชน์ทำลายได้หมดทั้ง10 ข้อ ตั้งแต่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ไปจนถึงอวิชชานั่น มันไม่ได้มากมายอะไรนะถ้าเราทำความเข้าใจกันจริงๆแล้วนะในการปฏิบัติ